วันนี้เสนอตอนตะกายดาว
ตายใช้คุ้มนะ
อะไรเจ๊เจ๊นี่เอาขยะมาขายเหมือนกันเหรอคะ
นี่ก็เอาขยะมาขายเหมือนกัน
ก็ใช่สิคะแหมช่วงนี้นะคะเศรษฐกิจมันไม่ดีใช่ไหมคะอะไรที่ทำให้เป็นเงินเป็นทองได้เราก็ต้องทำจริงไหมคะ
ใช่เราก็ต้องทำ
คุณชิดชายมาพอดีเลยเหรอคะมารับขยะพวกเราไปขายแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ยัยไม่ใช่ครับ พอดีผมมีข่าวดีมาบอกคุณดาวลอยนะครับ
ข่าวดี
อย่าบอกนะคะว่าจะมาขอคุณดาวลอยแต่งงาน
อย่างนี้ต้องมีแหวนมั่นนะนี่ต้องมั่นกันก่อนก่อนที่จะแต่งงานรู้ไหมคุณดาวลอย
แหมถ้าผมทำงานนี้สำเร็จแล้วก็ผมรับรองครับผมจะรีบมาเมั่นหมายคุณดาวลอยเลยล่ะครับ
งานอะไรอะคะคุณชิดชัย
งานกองถ่ายครับ
งานกองถ่าย
ใช่แล้วครับเพราะว่าพี่ชิดชัยเนี่ยจะพากองถ่ายละครมาถ่ายละครที่แฟลตของเรา
พอกองถ่ายมาปุ๊บทุกคนก็จะมีรายได้พิเศษมาปั๊บเลยครับ
ดีใช่ไหมล่ะแต่ไม่แน่นะ ใครบางคนอาจจะได้เป็นดาราก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวนะคะ แล้วเรื่องนี้คุณพาทีรู้เรื่องหรือเปล่าคะ
รู้ไหมยังเลยครับ
อ้าว
ไม่ได้ ยังไงฉันก็ไม่อนุญาตให้ถ่าย
โอ้โหงั้นก็หมายควายว่า
หมายความ
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปพี่พาทีก็จะไม่อนุญาต
ให้พวกเราถ่ายหนักถ่ายเบาได้ที่นี่แล้ว ใช่ เย้ ไม่ใช่ฉันหมายถึงว่าฉันไม่อนุญาตให้มีการถ่ายทำละครที่นี่เด็ดขาด
โอ้โห ไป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 มา
เฮ้ยพาที เขาไม่ได้มาขอถ่ายฟรีๆนะเว้ย เขาจ่ายค่าเช่าสถานที่ด้วยนะเว้ย
ยังไงฉันก็ไม่เอา
โอ้โหพี่พาทีพี่ลองคิดดูดีๆนะอย่างน้อยนะไอ้ค่าเช่าสถานที่เนี่ยเราก็เออเอาเอามาพัฒนาเออเอาพัฒนาส่วนกลางไงในแฟลต เออ
ไอ้แต่ลองคิดดูสิ ถ้าเกิดว่าเราเจอกองถ่ายงี่เง่า ชอบส่งเสียงดังทิ้งขยะเรี่ยราดแถมเลิกกองดึกเนี่ยประชาชนชาวแฟลตของฉันจะเดือดร้อนขนาดไหน
โอ้ยพี่พาทีอะ
อะไรเล่า
นะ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 ของอยากเจอกรุงศรีวิไล
โอ้โหนี่พี่พาทีและข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ชาวบ้านชาวแฟลตเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้เป็นดารากับเขาด้วย
ถูกต้องถูกต้องเพราะฉันเนี่ยทำหน้าที่หานักแสดงสมทบให้กับกองถ่ายด้วยนะเว้ย
นี่นี่และอีกอย่างนะพ่อค้าแม่ขายในแฟลตของเรานะก็จะมีรายได้เสริมอีกต่างหาก
พี่ลองคิดดูนะเงินจะสะพัดเศรษฐกิจก็จะดี จี ดี พี ก็จะเติบโต
ว่าไงว่าไงพาที
ว่าไง
ไม่ต้องเออไม่ต้องเออเอานี่นี่นี่เช็คมัดจำค่าใช้สถานที่ล่วงหน้า
นี่ นี่
ดูซะดูซะ
โอ้โห
เป็นไง
ตั้งสามหมื่นเลยเหรอ
ว้า คิดดูนี่แค่มัดจำล่วงหน้านะถ้ามาถ่ายจริงโอ้ยจะเยอะขนาดไหน
ต้องเอาช่วยพี่ได้โปรดนะพี่นะ
พี่ดูได้โปรดขอร้องพี่นะ
เยี่ยม ขอฉันใช้หมองหน่อย ก็ได้
แต่แต่อะไรอ่ะ
แต่ฉันมีข้อแม้อยู่ข้อหนึ่งนะ ว่าห้ามทำให้ประชาชนชาวแฟลตของฉันเดือดร้อนเด็ดขาด
โอ้ยไม่มีปัญหาไม่มีปัญหานี่นี่นี่งั้นแกเซ็นสัญญาให้ใช้สถานที่ก่อนเลย ตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้เซ็นเช็คแล้วเซ็น
แน่นจับแน่น
นี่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 จัดไปจัดไปเซ็นสวยๆตัวใหญ่
ๆอันนี้สิอันนี้พี่
อ้าว
เฮ้ยไม่ใช่ถูกแล้ว
อันนี้พยาน
พยาน
ความว้าว
คราวนี้นะ
หน้าอินเตอร์อย่างนัทเนี่ยจะได้แจ้งเกิดเป็นดารากับเขาสักที
ใช่
เออแล้วพวกผู้ช่วยฝ่ายศิลป์ prop อะไรเงี้ยเขาต้องการไหม
โอ้ทำงานศิลป์กองถ่ายเขาเป็นด้วยเหรอ
นี่ฉันเรียนศิลปะมาอยากมีปัญญามาใช้กับงานกองถ่ายได้
เหรอยะทำเป็นด้วยเหรอ ฮะทำเป็นด้วยเหรอ
เดี๋ยวก่อนฟังป๋องนะไม่ต้องกลัวทุกๆคนรับรองงานเนี่ยพี่ชิชัยเนี่ยมีงานให้ทุกๆคนทำแน่นอน ไม่ต้องซีเรียส
ใช่
เป็นยังไงคะ
เนียนสิคะตึงกระชับอ่ะเรียบร้อย เอาเอาเอาคอลงสิคะเอาลง
เอาลงไม่ได้
คอเคล็ดเหรอฮะ ว้ายกลมกลมช่วยหน่อยสิคุณดาวคอเคล็ดมาหักคอกันเลยเร็ว ไหวไหม
เจ็บเจ็บค่ะเจ็บโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ย
โอ๊ย
มันก็คงจะ
พี่สวยค่ะพี่สวย พี่ได้ยังคะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วฮะโอ้ยคุณพีชาเดี๋ยวใจเย็นๆนะใจเย็นๆอ่ะ โอ้ยไหวไหมฮะ
นิ่มหยอง
โอ้ยสวยไปไหน
สวยอยู่นี่
ไม่ใช่ หมายความว่าจะเสริมสวยกันไปไหนครับ
อ๋อไปต้อนรับกองถ่ายค่ะ
โอ้ เฮ้ยว่าแต่ว่าคนนี้ใครอะครับ
อ้าว ก็คุณพีทไง
เฮ้ย ฮะ คุณพีทนี่คุณพีทคุณเองก็อยากจะเป็นดาราเขาเหมือนกันเหรอครับ
ก็ใช่น่ะสิฉันบอกแล้วไงว่าฉันเนี่ยจะยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมาใช้หนี้
นี่
นี่อะไรล่ะ เออนี่ นี่เออนี่
นี่นี่นี่ผมไปยืมเงินพ่อกับแม่มาจัดงานแต่งงานไงล่ะครับ
น่ารัก
นี่คุณพีท อะไรคุณอยากเป็นดาราจริงเหรอ
ใช่
ไม่ได้นะผมไม่ยอม
อ่ะแล้วคุณมาเกี่ยวอะไรด้วยนี่มันเรื่องของฉัน
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ใช่
ได้ ได้ชิดชัย
ว่าไงวะพาที
ฉันไม่อนุญาตให้กองถ่ายมาถ่ายทำละครที่นี่แล้วเว้ย
ไม่ได้เลยเว้ยนี่แกกองถ่ายต้องมาถ่ายที่นี่เว้ยเพราะว่าแกเซ็นสัญญาไปแล้ว
ใช่ใช่
เออ
ใช่แล้วนะคะ
จริงว่ะ แต่ว่า
ไม่ต้องแต่ เออ เออไม่ต้องแต่นะคะที่รักคิดดูคุณเซ็นสัญญาไปแล้วนะคะถ้าคุณทำผิดสัญญาเนี่ยเสียหายใหญ่โตเลยนะคะอืมเออคุณชิดชัยคะแล้วกองถ่ายเขาจะมาวันไหนล่ะคะ
พรุ่งนี้ครับมาถ่ายทำแน่นอนครับ
พรุ่งนี้
อุ๊ยอย่างนั้นห้ามผิดสัญญาเลยนะคะคุณพาที
ครับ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 
แหมที่รักเนี่ยน่ารักสุดๆเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าต้อนรับกองถ่ายก่อนนะคะ
อ้าวคุณพีทเดี๋ยวเจ้าคุณพีท
พีทครับสวย
เจ๊สวยมาเลย